วันที่พวกนี้สนามกีฬาชนโคกระบี่หลายใหญ่นะครับโคเอกกับระว่างแดงงามกองกังวานหรือว่าแดงหมดกันครับแดงหมดกันวันจะนาเทสนามบานกระบี่ประเภทเดินบดเดินอัดเดินบีนะครับนะกดมัดอัดตึงเนื้อตึงตัวหลักกุ้มหลักตืบหลักเวียงเปิดมาแต่หลังที่นักนัดนะครับนะหลักก้าวปางหลักยัดกุ้มโคครับจนล็อกคอตืบแก้งแรงนะครับนะมีวจิตมีวใจปอดใหญ่นะครับนะสำหรับตัวนี้ส่วนเรามาพบกับโขจนกันบ้างครับแดงยอดประยักปีตักนำใจ วันจนาเทสนามบานกระบี่สไตล์เรื่อยๆไม่รีบนะครับนะรอจังหวะไอ้เปิ่นจนหลบเดินกาวาครับหลักกุ้มหลักเวียงหลักเปิดกับควัดเลียวมัดโตป่าวัวป่าตัวดีนะครับนะจนก้าวปางตุบยัดหลักถือไปที่นักนัดนะครับนะประเภทดื้อต้นมีวจิตมีวใจครับกูนี่ประเภทกุ้ยมือกบเครื่องตั้งกูนะครับนะต่างตัวต่างกุ้ยมือกันต่างกูครับอย่าลืมนะครับมาเป็นกำลังใจแรงเชียร์ทางซองควายครับข้อมูลผิดพลาดประการใดก็โตจะก้องว่าทางซองควายด้วยใครมีข้อมูลไหนมีความคิดเห็นกันอย่างไรลองเม้นมาพูดคุยกันได้นะครับส่วนใครที่อยากดูวันจนปัดกว้าไปหน้าโปรควายจองปีเบ้าคุณจบมวยได้เลยนะครับ